ในส่วนของ Saving Energy นะครับ ต้องบอกว่าเราเป็นเจ้าแรก ๆ ที่ทำนะครับ แล้วก็เราทำให้ในอุตสาหกรรมเนี่ยหลากหลายนะฮะอย่าง main หลักเนี่ยเราทำให้กับพวกอุตสาหกรรม automobile ก็คือโรงประกอบรถยนต์
ครับ
นะครับ แล้วก็ บ้านเราเองก็เรื่องของ assembly เรื่องของ electronic part เนี่ยเป็นเรียกว่าอันดับหนึ่งของโลกเลยแล้วกันนะฮะ
ครับ
อย่างที่เรารู้กันนะฮะณปัจจุบันเนี่ยค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเนี่ยค่อนข้างจะสูง
ครับ
โรงงานอุตสาหกรรมอย่างพวกโรงประกอบรถยนต์หรือโรงงานทั่วๆไปแล้วกันฮะค่าไฟผมว่าปีหนึ่งอาจจะไม่ต้องพูดถึงปีหนึ่งแล้วกันเดือนหนึ่งอาจจะหลายสิบล้าน
ใช่
นะฮะอันนี้ก็เป็นการลดต้นทุนโดยตรง
ติดตามรับชมเรื่องราวยุทธศาสตร์ชาติทุกมิติได้ในรายการคิดเพื่อชาติ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision ช่อง 784 ทางสื่อออนไลน์ Facebook TNN Thailand และ YouTube TNN16